จอกข่าวร้อนลวง 2พฤษภาคมขณะที่นายการุณเองค่ะก็กำลังขับร,รถกระบะจะกลับบ้านในจังหวัดบุริรัมค่ะล่าสุดนะครับพลตารวจเอกสมยศพุ่มผันม่วงค่ะที่ปรึกษาสบ .10 ได้เปิดเผยนะคะว่าพนักงานสอบสวนได้สอบสวนนายการุณสสยงามเสร็จแล้วโดยมีบันทึกสั่งการจากอายการว่าเมื่อแจ้งข้อกล่าวหานายการุณแล้วให้ปล่อยตัวไปในชั้นสอบสวนโดยขณะนี้ก็กำลังทำการบันทึกปล่อยตัวลง ลงบันทึกประจําวันเอาไว้แล้วจึงปล่อยตัวตามคําสั่งอายการค่ะเพราะกรณีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมจากข้อกล่าวหาหลักค่ะเมื่อมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ให้กลับ่าได้เลยโดยขอให้ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวส่วนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาว่าขัดขืนเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นั้นนะคะพลตําตรวจเอกสมยศค่ะก็กล่าวว่า ทางพนักงานสอบสวนในคดีดังกล่าวนั้นไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใดๆเพิ่มแต่ก็ทราบมาว่าที่สถานีตำรวจภูธรประคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการแจ้งข้อใน,ในได้มีการแจ้งคดีดความนะคะดังกล่าวแก่นายกายรุ่นซึ่งก็จะมีการแยกกันคนละส่วนกับคดีดที่ทางตนเองนั้นได้รับผิดชอบอยู่นั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในคดี ชุมนุมที่สนามบินของทางกลุ่มพันธมิตรนั้นผู้ต้องหาที่ออกใหม่เรียกที่ให้มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมจํานวน46คนมารับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้วโดยนายการุณถือว่าเป็นรายสุดท้ายค่ะส่วนทางด้านของนายสมบูรณ์ทองบุราณอดีตสมาชิกสภาวุฒิสภานะคะ หรืออดีตสวก็กล่าวว่าเมื่อ,อาวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกลุ่มนายการุณโดยไม่ได้แจ้งข้อหาซึ่งขณะนั้นนายการุณก็ขออนุญาตเข้าบ้านเพื่อที่จะไปอาบน้ำก่อนแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมทั้งนี้ทางด้านของน้องสาวคุณการุณก็มาขอรถกระบะที่ถูกยึดคืนแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธทั้งที่ตนเองก็อยากถามกลับว่าตำรวจนั้นจะรับผิดชอบไหมกรณีที่รถยนต์เสียหายซึ่งทราบว่าระบบแก๊สนั้นเสีย กรณีที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิมีการนํากุญแจผีมาไขารถชาวบ้านนั้นผิดกฎหมายไหมและก็อยากจะถามกลับไปด้วยว่าตํารวจทําไมจะต้องไปรับใช้นักการเมืองนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่านายการุณสายงามนั้นได้ถูกพนักงานอายการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในข้อหาทําลาย ทำให้เสียหายร้ายแรงต่อสิ่งอำนวยความสะดวกของท่าอากาศยานตามพรบรความผิดบางประการต่อการเดินอากาศพุทธศักราช2521 นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังรายงานบรรยากาศที่กองบังคับการกองปราบปรามภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนกองปราบปรามได้นําตัวนายการุณไสยงามแนวร่วมกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยออกจากรถยนต์ส่วนตัวที่นั่งอยู่นานกว่า25ชั่วโมงเมื่อวานนี้นะคะนําไปสอบปากคําตามหมายจับคดีปิศามบินสุนภูมิที่มีประชาชนประมาณ30-40คนใช้รถขยายเสียงขึ้นปราศัยให้กำลังใจในายการุณน,นั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่อีกกรณีหนึ่งนะคะของทาง DSI ค่ะที่ได้มีการสั่งไม่ฟ้องนายจตุพรพรมพันธ์สอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยซึ่งได้ประสายที่อนุสวรีประชาธิปไตยเมื่อปี2554จนถูกพักประชาธิปัตย์ค่ะนำมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ซึ่งล่าสุดในวันนี้เองนะคะทางด้านนายทาริพเพ่งดิตอธิบดี DSI ได้เปิดแถลงข่าวเป็นครั้งที่2เพื่อที่จะชี้แจงเหตุผลกรณีที่ DSI สั่งไม่ฟ้องนายจตุพรซึ่งปราศัยที่อนุสาวรีประชาธิปไตยเมื่อปี2554จนได้ถูกพักประชาธิปัตย์นำมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าการที่มีความเห็นดังกล่าวมาจากการสอบสวนร่วมกันของพนักงานสอบสวนดี i และพนักงานอายการ โดยเป็นการสั่งคดีตามพยานหลักฐานซึ่งมีการสอบพยาน3ามกลุม่มคือนักภาษาศาสตร์ซึ่งให้ความเห็นเกี่ยวกับการสื่อสารด้วยถ้อยคำ นักสื่อสารมวลชนให้ความเห็นเกี่ยวกับการรับรู้ของผู้ฟังและพยานกลางกลุ่มที่เข้าฟังการประสายว่าเข้าใจเนื้อหาการประสายดังกล่าวอย่างไรทั้งประชาชนทั่วไปและเจ้าหน้าที่โดยมีพยานซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายเป็นอดีตอธิบดีผู้พิพากษาหัวหน้าคณะสารดีกาซึ่งเป็นนักประชาธิปไตยที่ร่วมชุมนุมทั้งกลุ่มเสื้อเหลืองและกลุ่มเสื้อแดงแต่ก็ไม่ขอเปิดเผยรายรชื่อพยาน uh. คณะพนักงานสอบสวนเห็นว่าการรับฟังในเรื่องนี้เนี่ยการรับฟังคือการวิเคราะห์คาพูดเนี่ยจากพยานที่เอ่ยชื่อพยานที่สามกลุ่มที่ว่ามาแล้วเนี่ยจะต้องดูการปราศัยตั้งแต่ต้นจนจบมิใช่ตัดเอาเฉพาะข้อความว่าผมโพสข้อความให้กับมันว่ากระสุนจุดจุดจุดนะฮะส่ัยไพูดนะกระสุนจุดจุดจุด สามารถรับรู้และแปลค,ความหมายได้ว่าเป็นการอธิบายความโดยเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนได้รับรู้และเข้าใจว่าการสั่งให้หน่วยทหารออกมาปฏิบัติการนั้นมีความมุ่งหมายให้เกิดการเข้าใจผิดว่าสถาบันอยู่เบื้องหลังซึ่งไม่เป็นความจริงอธิบายจรินะครับหมายความว่าความหมายของคําพูดของผู้ต้องหาเนี่ย เราจะต้องฟังตั้งแต่ต้นจนจบ,จบเราจะมาตัดเฉพาะคาว่ากระสุนจุดจุดจุด,จดไม่ได้เมื่อเราฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเนี่ยเราจะจับฟังได้ว่าเป็นการที่ผู้พูดพยายามอธิบายโดยเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนได้รับรู้และเข้าใจว่าการที่มีการสั่งให้หน่วยทหารออกมาปฏิบัติการนั้นนะ เป็นความมุ่งหมายให้เกิดความเข้าใจผิดว่าสถาบันอยู่เบื้องหลังซึ่งความจริงแล้วไม่เป็นความจริงสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้อยู่เบื้องหลังนี่คือความหมายของผู้พูดที่ดูทั้งบริบททั้งหมดซึ่งไม่ใช่ตัดตอนเฉพาะแค่ประโยคเดียวข้อวิจฉัยประการที่สองคือเรื่อง เป้าหมายตัวบุคคลที่ผู้ต้องหาต้องการกล่าวโจมตีนะกล่าวโจมตีเมื่อดูทั้งบริบททั้งหมดแล้วเนี่ยจะพบว่าผู้พูดเนี่ยคือคุณจตุพรเนี่ยกล่าวคาดพิงถึงนายอภิสิทธิ์ในฐานะนายกรัมนตรีซึ่งเป็นขออสชและนายสุเทพรองนายกฝ่ายความมั่นคงในฐณะรองผออสชสชนะครับ ไม่มีส่วนใดที่ปรากฏว่าเป้าหมายของนายจุพร์ที่พูดเนี่ยต้องการกล่าวอันเป็นการมุ่งร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ราชนีและองค์รัชทายาทได้อย่างไรประการสุดท้ายประการที่สามการวินิจฉัยในแง่เจตนาในการกระทำความผิดของผู้พูดนะครับ เจตนาในการกระทําติบอีกของผู้พูดก็คือเจตนาใส่ความหรือดูถูกหรือเหยียดหยามนั่นเองหากพิจารณาโดยตลอดทั้งการปราศัยโดยไม่ดูดลัดตัดตอนตลอดจนทํานึงถึงสภาพแวดล้อมของการชุมนุมการเรียกร้องการต่อต้านรัฐบาลอยู่ในขณะนั้นแล้วจะเห็นได้ว่าผู้พูดมีเจตนามุ่งหมายต่อ นายอภิสิทธิ์และนายสุเทพโดยเฉพาะหาใช่มีเจตนาใส่ความดูถูกเหยียดหยามต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีหรือองค์รชัรออรชทา,ายาทแต่อย่างใดจากเหตุผลเหตุผลนะครับทั้ง3าประเด็นซึ่งทั้ง3าประเด็นเนี่ยไม่ใช่เกิดจากการวิเคราะห์ของพนักงานสอบสวนนะครับตามลำพังไม่ใช่วิเคราะห์ตามลำพัง แต่เป็นการวิเคราะห์จากพยานสําคัญ3มกลุ่มในประเด็นที่2ที่ผมกล่าวแล้วคือกลุ่มนักภาษาศาสตร์กลุ่มนักสื่อสารมวลชนแล้วก็กลุ่มพยานกลางซึ่งเป็นผู้ส่งคราวรูด้วยคณะพนักงานสอบสวนซึ่งตลอดเวรกํากับดูแลอยู่ในคณะรองพิดีนะครับจึงมีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องแล้วผมก็เป็นคนสุดท้ายที่ทาความเห็นตามคณะพนักงานสอบสวนทั้งหมดว่าควรส่งสั่งไม่ฟ้องจึงส่งพนักงานอกครั ด้านพันตำรวจเอกประเวศมูลประมุกรองอธิบดี DSI กล่าวว่า DSI ไได้ถอดเทปคำปราศัยทั้งหมดแตกต่างจากการนำเสนอของสื่อที่มีการตัดตอนบางประโยคและเมื่อพิจารณาทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบพบว่าที่ผ่านมา ผู้ที่ถูกดำเนินคดีหมิ่นเบื้องสูงมักเป็นผู้ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องซึ่งได้ดำเนินคดีเป็นรายบุคคลแต่ในส่วนของนายจตุพรไม่พบว่าเคยมีพฤติกรรมหมิ่นสถาบันทั้งนี้ที่ผ่านมาการสอบสวนของพนักงานสอบสวนดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่มีการเปลี่ยนวิธีการและบุคคลที่ตั้งเป็นที่ปรึกษาของคดีดังกล่าวซึ่งเป็นที่ปรึกษาในคดีลมเจ้าตามพังของสอ,อชอด้วย ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็คงจะต้องติดตามประเด็นนี้กันต่อไปนะคะว่าที่แม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะออกมาแถลงถึงความโปร่งใสในการไม่ฟ้องนายจาตุพรดังกล่าวก็ตามแต่เชื่อว่ากระแสสังคมที่เกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะคงจะมีการวิาพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวอล่ะค่ะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ช่วงนี้เราไปต่อกันที่กับการประชุมร่วมรัฐสภาน,นะคะที่วันนี้ได้เห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในวาระที่2ค่ะหลังจากที่ได้ใช้ระยะเวลาในการอภิปรายต่อเนื่องกันมาจนถึงวันนี้เป็นวันที่15นะคะ โดวยวันนี้ที่ประชุมก็ได้มีการลงมติให้ความเห็นชอบในมาตรา5ซึ่งเป็นมาตราสุดท้ายว่าด้วยกรอบระยะเวลาการได้มาซึ่งสอสอรอหรือสภาร่างรัฐธรรมนูญตามมาตรา291ทั5และ291ทั6ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะก็ให้แล้วเสร็จภายใน90วันนับตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญนี้ได้ใช้บังคับโดยที่ประชุมค่ะ วันนี้ก็มีมติเห็นชอบกันออกมานะคะตามทางคณะกรรมการได้มีเสียงข้างมากด้วยคะแนน340ต่อ101เสียงค่ะและก็งดออกเสียงอีก5เสียงค่ะทั้งนี้นะคะทางสวได้แประยะติโดยเพิ่มมาตรา6อีกแต่กรรมาการเสียงข้างมากก็ยืนยันตามร่างเดิมและที่ประชุมเห็นชอบตามกรรมาการเสียงข้างมากซึ่งเท่ากับที่ประชุมเห็นชอบกับร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในวาระสองเรียงตามมาตราแล้ว ส่วนทางด้านนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภากล่าวว่าการลงมติวาระ3จะต้องเว้นช่วง15วันจึงจะลงมติในวาระสได้ซึ่งตรงกับวันที่29พฤษภาค,คมแต่ช่วงเวลาดังกล่าวรัฐบาลไทยเป็นเจ้าภาพการจัดประชุม World Economics o r u u m ภาคพื้นเอเชียตะวันออกเชียงใต้ดังนั้นจึงยังไม่มีกำหนดวันที่ชัดเจนโดยจะขอหารือกันอีกครั้ง ขณะที่ทางด้านนางสาวรศนาโตศิตรกูลสว,วกรุงเทพมหาคนครกล่าวว่าจะยื่นเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูนครั้งนี้ที่นำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับจะขัดต่อรัฐธรรมนูญนี้หรือไม่โดยนางรศนานะะได้ให้เหตุผลว่าถ้าหากจะอ้างว่ามีตัวแทนจาก15ล้านเสียงจากการเลือกตั้งของประชาชนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ และนี่ก็เป็นประเด็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะช่วงนี้เราจะไปพักกันสักรครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกรณีของแพงนะคะที่ตอนนี้ดังรัฐบาลมีการออกนโยบายเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนขณะเดียวกันค่ะเราต้องมาร่วมกันดูจับตาม,มองกันนะคะว่านโยบายของรัฐบาลดังกล่าวนั้นจะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้จริงหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะจอข่าวร้อน نهاية